โอกาสต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านะครับ จากพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมาระโกบทที่ สี่ ข้อที่ สามสิบห้า ถึงข้อที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ชื่อหัวข้อว่าพระเยซูพระผู้ช่วยครับผม เดี๋ยวเรามาอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับกำลังรับชมอยู่ สามารถอ่านออกเสียงไปด้วยกันได้นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราอ่านด้วยกันนะครับหนึ่งสองสามเย็นวันนั้นพระองค์ตรัสกับพวกสาวกว่า ให้พวกเราข้ามไปฝั่งโน้นเถิด เมื่อละจากประชาชนแล้ว พวกเขาจึงพาพระองค์ซึ่งประทับในเรือไป มีเรืออีกหลายลำตามไปด้วย และมีพายุใหญ่เกิดขึ้น คลื่นลมก็ซัดเข้าไปในเรือ จวนจะเต็มเรืออยู่แล้ว ส่วนพระองค์กำลังบรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือ พวกสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่า พระอาจารย์เจ้าข้า พระอาจารย์พระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงพวกเราที่กำลังจะพินาศหรือ พระองค์จึงทรงลุกขึ้นห้ามลมและตรัสกับทะเลว่าจงสงบเงียบ แล้วลมก็สงบพายุก็เงียบสนิท พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าทำไมพวกเจ้ากลัว พวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือ พวกเขาก็เกรงกลัวอย่างยิ่ง และพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอ ขนาดลมกับทะเลยังเชื่อฟังท่าน ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะเดินกับพระองค์ พระเจ้าเติบโตขึ้นกับพระองค์ในความเชื่อวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระองค์ทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายในทุกทาง เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะรับการสร้างที่มาจากพระเจ้าเกิดผลและเป็นพร และขอพระเจ้าทรง ใช้ข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่องานของพระองค์ เพื่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะเป็นพระพรและและอยู่ที่อยู่เพื่อพระเยซูคริสต์อยู่เพื่อพระองค์เสมอไปอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูด้วยกันนะครับว่าความจริงนะครับ จากพระวจนะของพระเจ้านะครับใน มาระโกบทที่สี่นะครับข้อที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด นะครับในหัวข้อที่ชื่อว่า พระเยซูนะครับพระผู้ช่วยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ประการที่หนึ่งนะครับพระเยซูนะครับมีแผนการสำหรับเราเรารู้ได้ยังไงนะครับว่าพระเยซูมีแผนการสำหรับเรานะครับ ในพระคำของพระเจ้าใน ข้อที่สามสิบห้าบอกว่าเย็นวันนั้นพระเยพระองค์นะครับหรือพระเยซูนะครับตรัสกับสาวกว่าให้เราข้ามไปฝั่งโน้นเถิดนะครับพระองค์มีแผนการนะครับสำหรับเรานะครับและพระองค์มีแผนการที่ดีด้วยนะครับพระองค์มีขั้นมีตอนนะครับและพระองค์มีทิศทางนะครับขอพระเจ้าทรงช่วยเรานะครับที่เราเองจะเชื่อวางใจในพระเจ้า เดินกับพระองค์ด้วยความเชื่อนะครับแล้วก็แผนการของพระเจ้านั้นล้วนแล้วแต่ดีทั้งสิ้นนะครับเรามาดูด้วยกันต่อนะครับประการที่สองนะครับ พระเจ้าใส่ใจเราอยู่กับเราเมื่อเราเชื่อวางใจในพระองค์เรารู้ได้ยังไงนะครับ เมื่อละจากประชาชนแล้วพวกเขาจึงพาพระองค์ประทับ ในเรือไป มีเรืออีกหลายลำตามไปด้วยหมายความว่าพระเยซูอยู่ในเรือนั่นเองนะครับเมื่อพระเยซูบอกว่าให้เราข้ามไปฟากข้างโน้น พระเยซูอยู่กับเหล่าสาวกนะครับเหล่าสาวกของพระเยซูนั้นนะครับไม่ได้ มีแค่สาวกสิบสองคนเท่านั้นแต่มี พี่น้องนะครับที่ติดตามพระเยซูคริสต์นะครับไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับฟากข้างโน้นด้วยนะครับนี่ทำให้เห็นว่าเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเจ้าพระองค์เองนะครับอยู่กับเรานะครับและพระองค์เองนะครับปรารถนานะครับที่อยากจะมีส่วนร่วมในชีวิตของเราเสมอนะครับประการที่สามนะครับ เมื่อเดี๋ยวเราทวนนิดนึงนะครับประการที่หนึ่งเมื่อกี้นะครับพระเยซูคริสต์มีแผนการที่ดีสำหรับเรานะครับประการที่สองนะครับพระเจ้าใส่ใจเราอยู่กับเราเมื่อเราเชื่อวางใจในพระองค์เรามาดูด้วยกันต่อนะครับว่าพระเจ้านะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อเราเชื่อวางใจนะครับพระเจ้าเองถ่อมสุภาพอยู่กับเราเสมอและพร้อมที่จะช่วยเราเสมอนะครับในขณะที่คลื่นซัดเข้ามาในเรือจนจะเต็มนะครับพระเยซูคริสต์นอนหนุนหมอนหลับอยู่ใน ท้ายเรือนะครับ ท่านทำให้เห็นอะไรบ้างครับหมายความว่าพระเยซูคริสต์นั้น ทนทุกข์ลำบากเช่นเดียวกับที่เราลำบากพระองค์เข้าใจพระองค์ รับใช้พระเจ้าจนถึงเวลาเย็นนะครับแล้วก็พระองค์ก็ไม่เพียงเสร็จงานเท่านั้นแต่พระองค์ยังคอยส่งพี่น้องด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นพระองค์เองก็เดินทางไปรับใช้พระเจ้าต่อนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเยซูคริสต์อยู่กับสาวกเสมอนะครับแล้วก็นอนหนุนหมอนอยู่นะครับในท้ายเรือด้วยนะครับนะ ทำให้เราเห็นว่าพระองค์อยู่กับเราเสมอนะครับเมื่อเราเชื่อวางใจในพระองค์เมื่อเราอธิษฐานทูลขอพระองค์เองพร้อมจะช่วยเรานะครับทวนด้วยกันอีกครั้งนะครับ พระเยซูคริสต์มีแผนการที่ดีสำหรับเรานะครับพระองค์ใส่ใจเราอยู่กับเราเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเจ้าและประการที่สามก็คือเมื่อเราเชื่อวางใจพระองค์เองถ่อมสุภาพอยู่กับเราเสมอพร้อมที่จะช่วยเราเสมอนะครับประการที่สี่นะครับ พระเจ้าช่วยเราได้นะครับพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้านะครับแล้วก็ ในขณะที่สาวกนะครับ มาถามนะครับพระเยซูนะครับมาบอกกับพระเยซูว่านะครับ พระอาจารย์พระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงเราหรือ เป็นห่วงพวกเราที่กำลังพินาศหรือนะครับพระองค์ ลุกขึ้นห้ามลมและตรัสกับทะเลว่าจงสงบเงียบแล้วลมก็สงบพายุก็เงียบสนิทนะครับเราจะเห็นได้ว่าพระพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าที่ช่วยเราได้นะครับ ช่วยเราได้จริงๆนะครับลุกขึ้นตรัสนะครับนะ แล้วก็นะครับลุกขึ้นห้ามลมนะครับแล้วก็ตรัสกับทะเลว่าจงสงบเงียบ ทันใดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูเหมือนเอ่อเป็นปัญหาที่เข้ามาในเรือนั้นนะครับนะน้ำที่ซัดเข้ามาในเรือจนเรือจนจะจมทุกอย่างนั้นได้สงบเงียบท้องฟ้าที่ดูเหมือนกับเป็นสีมืดมืดมนมนนะครับกลายเป็น ท้องฟ้าสว่างขึ้นมาอย่างทันทีอย่างอัศจรรย์นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเจ้าช่วยเราได้นะครับทวนด้วยกันอีกครั้งนะครับ ประการที่หนึ่งพระเยซูคริสต์มีแผนการที่ดีสำหรับเราประการที่สองพระเจ้าใส่ใจเราอยู่กับเราเมื่อเราเชื่อวางใจในพระองค์นะครับประการที่สามนะครับเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเจ้าพระองค์เองนะครับมีลักษณะส่อมสุภาพอยู่แล้วพระองค์อยู่กับเราเสมอ และพระองค์พร้อมที่จะช่วยเรานะครับประการที่สี่นะครับที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่ก็คือพระองค์ช่วยเราได้นะครับประการที่ห้าก็คือพระองค์เองนะครับ พร้อมที่จะสอนเราเสมอนะครับนะ สอนยังไงนะครับพระเยซูคริสต์สอนเสมอว่าอย่ากลัวนะครับในทุกๆวันมีเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของเราหลายๆอย่างนะครับที่บางครั้งอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่คาดไว้แล้วหรือบางอย่างเป็นเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงแต่เราขอบคุณพระเจ้านะครับพระเยซูคริสต์ให้เรานะครับเติบโตขึ้นด้วยกันในความเชื่อและพระเยซูคริสต์ไม่เพียงแต่ ไปกับสาวกเท่านั้นแต่คนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์คนอื่นๆก็ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พระองค์อยู่ด้วยกับพี่น้องทุกคนที่มีความเชื่อวางใจในพระเจ้าและเมื่อเชื่อวางใจในพระเจ้าแล้วพระองค์ก็ลุกขึ้นนะครับห้ามลมและพูดกับทะเลว่าจงสงบเงียบ ทะเลลมขึ้นก็สงบทะเลก็สงบนะครับ ทุกอย่างกลับเป็นปกติ ฮาเลลูยานะครับสรรเสริญพระเจ้า นะครับและพระเยซูคริสต์เองปรารถนาที่จะสอนให้เรานะครับเติบโตขึ้นในความเชื่อด้วยนะครับ เราจะโตขึ้นในความเชื่อได้ยังไงนะครับก็คือ เอาความเชื่อนะครับที่พระเยซูคริสต์สอนนะครับนะมาใช้นะครับเป็นภาคปฏิบัตินะครับนะประการที่หกนะครับพระเจ้าต้องการให้เราเติบโตขึ้นในความเชื่อเป็นภาคปฏิบัตินะครับ เอ่อพระเยซูคริสต์นะครับมักจะพาสาวกนะครับ เหมือนกับออกทะเลนะครับไป เผชิญสถานการณ์ต่างๆเช่นเดียวกันพระองค์ยังเป็นเหมือนเดิมวันนี้วันนี้และสืบๆไปเป็นนิจนะครับพระองค์เองใช้สถานการณ์ต่างๆเข้ามาในชีวิตเราเพื่อที่ว่าจะฝึกเราให้เติบโตขึ้นในความเชื่อนะครับไม่เพียงแต่ฝึกเราเท่านั้นฝึกคนรอบตัวฝึกพี่น้องด้วยนะครับเพื่อเราเองจะเติบโตในพระเจ้าไปด้วยกันนะครับพระวจนะในมาระโกบทที่สี่ข้อที่สี่สิบเอ็ดบอกไว้ว่าพวกเขาก็เกรงกลัวอย่างยิ่งและพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอถึงขนาดลมกับทะเลก็ยังเชื่อฟังท่านนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับ หมายความว่า เหตุการณ์นี้ ได้ทำให้เหล่าสาวกนั้นรู้จักกับพระเยซูคริสต์มากขึ้น เขาอาจจะรู้จักกับพระเยซูคริสต์ในฐานะเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นคนที่สอนที่มาจากพระเจ้าแต่วันนี้เขาได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์มากขึ้นในฐานะผู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตให้เขาได้อย่างอัศจรรย์ปัญหาในชีวิตของเขาในเวลานี้เป็นคลื่นลมที่ไม่มีใครแก้ได้ แต่มีพระเจ้ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่สามารถห้ามพายุห้ามคลื่นทะเลและนี่ทำให้ เหล่าสาวก เริ่มคิดนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับทวนด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับหกประการนะครับพระเยซู พระผู้ช่วยพระองค์เองช่วยเราได้และช่วยเราได้จริงๆนะครับพระองค์เองพร้อมนะครับที่อยากจะ ยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับเพียงแต่เราสนองตอบนะครับ การทรงเรียกของพระองค์นะครับเพียงแต่เราสนองตอบนะครับด้วยความเชื่อวางใจในพระเจ้าวันนี้พระเจ้าอยากจะช่วยเราอยากจะให้เรานะครับได้มีชีวิตใหม่นะครับอยากให้เราเติบโตขึ้นในความเชื่อนะครับเดี๋ยวทวนด้วยกันนะครับมีหกประการนะครับ ประการที่หนึ่งนะครับพระเยซูคริสต์มีแผนการนะครับเป็นแผนการที่ดีสำหรับเรานะครับประการที่สองพระเจ้าใส่ใจเราอยู่กับเราเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเจ้า ประการที่สามเมื่อเราเชื่อวางใจพระเจ้าสัมสุภาพอยู่กับเราและพร้อมช่วยเราเสมอประการที่สี่พระเจ้าช่วยเราได้ ประการที่ห้าพระเจ้าสอนเราเสมอว่าอย่ากลัวขอให้เราเชื่อวางใจในพระองค์และประการที่หกนะครับ พระเจ้าต้องการให้เราเติบโตขึ้นในความเชื่อนำความเชื่อมาประพฤติเป็นภาคปฏิบัติขอบคุณพระเจ้านะครับ ถ้า เอ่อ เรา เชื่อวางใจในพระเจ้าใช่ไหมครับเราเองนะครับพระเยซูคริสต์เองปรารถนาให้นำความเชื่อนั้นนะครับมาใช้เป็นภาคปฏิบัตินะครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามขอให้เราเป็นทั้งเกลือและแสงสว่างคนทั้งปวงจะได้เห็นสิ่งที่เราทำหรือว่าชีวิตของเราที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่และเขาจะได้สรรเสริญพระเจ้าเขาจะได้มาเชื่อวางใจในพระเจ้า และสิ่งที่ดียิ่งไปกว่านั้นก็คือ เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเจ้าเลือกที่จะ เดินอยู่ในทางของพระเจ้านะครับเราเองจะได้รับผลของความเชื่อวางใจนั้นด้วยชีวิตเราจะดีขึ้นนะครับแล้วเราก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้าในทุกๆด้านนะครับเดี๋ยวเรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลาย วันนี้พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพี่น้องพระเจ้าบางท่านที่กำลังฟังอยู่ แล้วบางท่านอยากที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอด เวลานี้ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าเข้ามาทำงานในหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระเจ้า ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายสำนึกใน ความผิดความบาปที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เคยกระทำ ข้าแต่พระเจ้า และข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอกลับใจใหม่ จากชีวิตเก่า ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณที่พระเยซูคริสต์ยอมถูกตรึงตายบนไม้กางเขนเพื่อช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย มีชีวิตรอด มีชีวิตนิรันดร์ไม่ต้องถูกพิพากษาไม่ต้องตกนรกเพราะผลของความบาปและความไม่เชื่อฟัง ข้าแต่พระเจ้า เวลานี้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เข้ามาในร่มพระคุณของพระเจ้ามาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาหากข้าพระองค์หากข้าพระองค์ทั้งหลายกำลังเผชิญปัญหาอุปสรรคในชีวิตขอพระองค์ทรงเข้ามาช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับชีวิตใหม่ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะเชื่อวางใจในพระเจ้าและดำเนินชีวิตก้าวต่อไปกับพระองค์เสมอไป อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องสนใจนะครับอยากรู้จักพระเจ้าเพิ่มเติมพี่น้องสามารถที่จะติดต่อนะครับเข้ามาทาง ข้อความของ Facebook ได้นะครับแล้วก็นะครับหนุนใจนะครับพี่น้องเองนะครับที่เราเองจะเติบโตด้วยกันกับพระเจ้านะครับเพื่อที่พระเจ้าเองจะยิ้มนะครับแล้วก็มีความสุขกับเรานะครับให้ความรักของพระเจ้านะครับเป็นแรงผลักดันในชีวิตของเรานะครับและขอพระคุณความรักและสันติสุขของพระเจ้าอยู่กับเราทั้งหลายครับ